สวัสดีครับ ผมบัณฑิต อึ้งรังษีและ
สวัสดีค่ะ รุ้ง Love Expert ค่ะ
วันนี้เนี่ยคือหลาย ๆ คนก็ถามมาตอนนี้เนี่ยประโยคนึงที่คนชอบมากเลยนะครับที่ผมเริ่มพูดขึ้นมาแล้วอวยพรให้คนแล้วคนชอบมากก็คือว่า ไปเป็นแสงสว่างให้กับโลกนี้นะครับแล้วผมคิดว่าในตัวเราทุกคนเนี่ยมีแสงสว่างอยู่ พร้อมที่เราเกิดมาเพื่อที่จะ แสดงออก express yourself เราเกิดมาทุกคนเนี่ยอยากจะเป็นแสงสว่างให้กับใครบางคนนะครับ แต่บางคนนี้ไม่เข้าใจไม่รู้ว่าเอ๊ะจะทำยังไงดี วันนี้เนี่ยเลยเชิญน้องรุ้งมาช่วยให้ความรู้กับคน
ค่ะ
นี่ ลอง
วันนี้นะคะลุงก็จะให้ 3 เคล็ดลับนะคะ ที่ทำให้คุณเนี่ยเปล่งประกายฉายออร่า เพื่อเขาเรียกว่าเป็นแสงสว่างแล้วก็ดึงดูดผู้คนด้วยค่ะ
อืม
ข้อหนึ่งเลยนะคะ ลุงอยากให้คุณนะคะ เป็นตัวของตัวเองค่ะ ช่วงนี้นะคะ หลายคน inbox มาที่เพจลุงนะ แล้วก็บอกว่าเขารู้สึกว่าเขาต้องพยายาม
อืม
เป็นใครคนอื่น เพื่อจะให้คนอื่นน่ะชอบเขาหรือว่ารู้สึกดีกับเขา
อืม อืม
แต่ลุงอยากบอกเลยนะคะว่าสิ่งสำคัญที่สุดนะที่คนอื่นจะชอบคุณได้จริง ๆ และอย่างถาวรเลยนะคะ คือการที่คุณนะคะเป็นตัวของตัวเองค่ะ การเป็นตัวของตัวเองนะคะทรงพลังที่สุดเลยค่ะ
อืม
แต่การที่จะเป็นตัวของตัวเองได้ นั่นคือคุณต้องรู้สึกดีกับตัวเอง
อืม
คุณต้องรู้สึก มีความสุขอะกับการเป็นตัวของตัวเอง
อืม
คุณต้องรู้อะค่ะว่าคุณเนี่ยทุกคนเลยนะคะ มีออร่า power
อืม
มีพลัง มีเสน่ห์ มีแสงสว่างอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว คุณต้องเชื่อมั่นในตัวคุณเอง แล้วเอามันออกมาให้โลกรู้นะคะ
อืม
ข้อ 2นะคะคือคุณจะต้องมีความสุข
อืม
อย่างที่ลุงบอกแล้วนะคะว่าความสุขนะคะ จะเป็นตัวที่ดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในชีวิตคุณเลยค่ะ เมื่อคุณมีความสุข คนรอบข้างคุณจะรู้สึกถึงพลังคลื่นของความสุขได้ และพวกเขาทุกคนนะคะจะถูกดึงดูดเข้ามาหาคุณโดยอัตโนมัติ
อืมอืม
คุณจะมีความสุขได้จากอะไร ได้จากการที่คุณคิดบวก ได้จากการที่คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณเนี่ย มีคุณค่า มีความสุขได้ไง คุณเสพสิ่งดีๆ คุณอยู่ในสิ่งแวดล้อมดีๆ คุณจะรู้สึกได้เลยว่าคุณมีความสุข แล้วก็เลือกที่จะขอบคุณสิ่งต่างๆ รอบตัว คุณก็จะมีความสุขได้ง่ายๆเลย อย่างที่3นะคะ
อืม
ก็คือการที่คุณนะคะ อย่างที่อาจารย์บอกเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีแล้ว คุณต้องแบ่งปันมันออกไปให้คนอื่น
อืมอืมเพราะว่าความสุขมาจากการที่เราได้ให้ไงการที่เราได้เพิ่มเติมแล้วคุณรู้ไหม คนเนี่ยเนื่องจากทุกคนในโลกนี้เนี่ยแสวงหาการเพิ่มพูน แปลว่าใครก็ตามที่ให้การเพิ่มพูนกับเขาเนี่ย เขาจะถูกดึงดูดเข้าหาคนนั้นเข้าใจไหมครับสมมติว่าลุงเนี่ยเป็นคนที่ เจอกับลุงนี่ก็เหมือนกับลุงก็พยายามเพิ่มพูนให้คนอื่นพยายามให้คนอื่นเนี่ย คนส่วนคนก็จะเข้าหาคนคนนี้เพราะว่า มนุษย์ทุกคนแสวงหาการเพิ่มพูน
อืม
นี่มันเป็นธรรมชาติของโลกนี้นะครับอย่าไปฝืนธรรมชาติมันนี่เป็น nature ธรรมชาติของมนุษย์ทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้เขาอยากจะ express ตัวเอง อยากจะแสดงออก อยากจะเพิ่มพูนมากขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี ไม่ใช่เรื่องบาปเรื่องอะไรมันเรื่องที่ดี ไม่ใช่เกี่ยวกับความโลภเลยเป็นเรื่องที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะเพิ่มออร่า power ของตัวเอง อย่างที่ลุงบอก คือการให้คนอื่นการที่จะพยายามเพิ่มอย่างที่พวกเราทำกันวันนี้เนี่ยนั่ง ให้ความรู้กับทุกคนเนี่ยเพราะเราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้กันเยอะๆใช่ไหมครับได้ประเทศนี้จะได้เจริญขึ้น
อืม
แล้วก็ผู้คนทุกคนร่ำรวยขึ้น มันก็ทำให้ประเทศนี้กลายเป็นมหาอำนาจได้เร็วขึ้นนะครับ
ใช่แล้วก็ audio ของลุงชุดนี้นะคะเป็นชุดที่2แล้วนะคะ
อืม
ทุกคนฟังเนี่ย feedback กลับมาบอกลุงเลยนะว่าตั้งแต่ track แรกเนี่ยก็รู้สึกถึงแบบพลังมากเลยอะแล้วทุกคนก็บอกเลยว่ามีความสุขตั้งแต่ track แรกที่ได้ฟังเลย
อืม
อันนี้นะคะลุงบอก17เคล็ดลับฉายออร่าดึงเสน่ห์ในตัวคุณ
อืม
ถ้าคุณรู้นะคะว่าคุณมีเสน่ห์ยังไงและคุณจะดึงมันออกมาใช้ยังไงคุณไม่ต้องเหนื่อยวิ่งหาใครนะคะแต่ผู้คนนะคะจะกลับวิ่งเข้าหาคุณแล้วก็ลายล้อมรอบตัวคุณลุงตั้งใจนะคะทำแผ่นนี้เพื่อให้คุณนะคะเป็นแม่เหล็ก
อืม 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 อืม
ดึงดูดผู้คนดึงดูดความรักความสุขความสำเร็จโดยที่คุณเริ่มจากการที่ตัวคุณรู้ว่าคุณสามารถที่จะมีพลังแล้วเปล่งประกายฉายแสงออกไปจากตัวคุณได้ค่ะ
อืม โอ้โหพูดเก่งจังเลย <laughs> ไปเรียนกับใครมาเนี่ย
<laughs> ลูกศิษย์อาจารย์บัณฑิตไงคะ
<laughs> เข้าคอร์ส speaking แต่ก่อนเขาเข้าคอร์ส speaking แต่ก่อนไม่ได้พูดขนาดนี้นะเนี่ยแต่ก่อนโอ้โหเดี๋ยวนี้พูดเป็นไฟเลยแล้วพูดได้ดีมากเลยแล้วก็ผมบอกเลยชุดนี้ดีมากแนะนำเลยนะครับ
ใช่
Aura Power ดูปกแค่ปกก็คุ้มแล้วดูปกสวยไหม
กระโดดนะคะโชว์ออร่า
<laughs> แค่ปกก็คุ้มแล้วมันน่ารักมากเลยนะครับแล้วก็กราฟิกของผมก็แบบทุ่มเทหัวใจทำเลยนะแบบประดิษฐ์ประดอยจนมันสวยออกมาขนาดนี้นะครับ
แล้วลุงรู้เลยว่าเนื้อหาข้างในอ่ะมันจะ
ผม
up power ของคนที่ฟังได้ทุกคนเลยลุงการันตีเลยนะคะถ้าคุณฟังแผ่นนี้ของลุงคุณจะหลงรักตัวคุณเองอีกแล้วคุณจะรู้เลยว่าคุณจะฉายออร่าปล่อยพลังยังไงลุงการันตีเลยค่ะ
เออ เออ เนี่ยมันโคตรคุ้มเลยเนี่ยแผ่นนี้เท่าไหร่เนี่ยโอ้โห500 กว่าเองแล้วลดราคาด้วยลด 10%
สั่งทาง www.bandit.org.org/shop หรือสั่งใน inbox เลยก็ได้นะคะ
ใน Facebook ใน Line อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับ
ลด 10%
ลด 10%
แล้วก็ส่งฟรี
ฟรี
EMS ด้วย
โอ้โหมัน คุ้มสุดคุ้ม <laughs> โอเค
<laughs> โอเค
เราสองคนก็มีแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็อยากจะขออวยพรทุกคนนะครับให้ รักกันเยอะๆแล้วก็เป็นแสงสว่างให้กับประเทศนี้แล้วก็อย่าลืมตามลุงได้ที่เพจอะไรนะ
เพจกฎแรงดึงดูดกับความรัก by ครูรุ้ง Love Expert ค่ะ
ตามผมได้ที่เพจของนี้แล้วก็ไปที่อยากจะดู YouTube ดูวิดีโอคลิปเก่าๆที่ไม่เก่านะมันคลาสสิกคลาสสิก
<laughs>
มันมีข้อมูลเจ๋งๆเต็มไปหมดเลยคุณสามารถไปตามดูได้ที่ The Bundit Channel นะครับเดี๋ยวให้ลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับสามารถไปตามดูได้ที่นั่นนะครับสุดท้ายนี้ขออวยพรทุกคนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคน ถ้าชอบความรู้ที่ผมให้ไปนะครับ ถ้าช่วยคุณได้นะครับ ผมมีความรู้อีกเยอะแยะมากมายนะครับ ที่อยากจะมาแบ่งปัน อยากจะให้ทุกคนได้มีชีวิตที่มั่งคั่งแล้วมีความสุขนะครับ แล้วก็เป็นแสงสว่างให้กับประเทศไทยนะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ กด subscribe เพื่อที่จะติดตามนะครับ จะมีวิดีโอคอนเทนต์ดีๆ ให้พวกคุณได้เสริมพลัง กันทุกๆวันนะครับ